สุดยอดเลยมือนีพี่น้องเอ้ยออกแบบง่ายๆเลยเนี่สสอ,อนครับพี่น้องเอ้ยแบบนี้กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้เบิกวันนี้พบกับคอยอีกแล้วก็ส,สอนเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่โชคดีพี่น้องเอ้ยหน้าหน้าขนาม้วยหน้าห้องเนี่ยห้องเฮ็ดบวกออกนหน้าห้องพี่น้องเลยดอก ดอกใหญ่เลยพี่น้องเลยไปเบิกเลยสะโสดพาไปเนาะนี่พี่น้องโอ้เสียงแจ๊กเตือนเนาะนี่พี่น้องเห็นบ่ปะดอกใหญ่ใเลยนี่สุดยอดเลยมือนีพี่น้องเอ้ยออกแบบง่ายๆเลยนี่กระโฟนพี่ยวองเลยมันออกในกระโฟนโต เจับดีพี่น้องเนี่ยดอกใหญ่โอ้การมักรซ้ำปรมือเลยโอ้ทั้งพีพี่น้องเหรอเนี่ยกำลังมนกำลังมนออกมาเนี่ยโอ้กำลังแตกข้าบว่าสั้นดิเห็ดปวกเห็ดปวกเนี่ย อืมฮึมอือหือโอ้โหนี่คักขักขักเหมือนพี่น้องเอ้ยเอ้ยอยู่ในป่าหนาเนี่ยกะปลาตัวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่นะน้องเบิ่ง

ชวนไปหาตัวกตาให้นี่เนาะโอ,โอ,โอ้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องเลยเห็ดพวกจังซี่ถือว่าเบงเพงคนเอาเมื่อซีบเอาแล้ว เบินเน่งนน้พี่น้องนี่โอ้่บนโอ้ต่พื้นผู้อีนะเบื่องนน้กองปีโอ้โหมือที่ร่อค่อยพี่น้องเลยเห็ดปวกใหญ่ออกโอ้รนนอ <laughs> หาคูม่มือเลย อยู่แถวแคมห้องแคมขนามเนาะมือนี้มันออกโอ้คักๆพี่น้องเลยนี่พี่น้องเนยเบอร์เอาแบบมือซีพี่น้องเลยแบบนี้ป๊อ้องาเขาเลย nè đọc nhảy đọc nhảy nó ơi nè ô oh hô oh. thiếp xe bố mư lươn bố mư thì nó người nhảy quả bố mư nè thì nó bừng nó đọc hết nè nhào nạc Đi bỏ oh, đây bỏ đây, nè, nè nè, to, đi khắt cảm nhận, nó pin bẹ đầy thằng hàng mận, ô, đầy nhào thế, khắt này, này. แบบนี้คักพี่น้องเลยขีดินนี่ออกแบบง่ายๆก็เจ้าเหียบก็นะไกล้ๆเลย,ยในกระทางพี่น้องเลยในกระขน้ำเจ้าทิ่นเนาะนะ sợ cháy ở hết mình. hết thì nó ơi. hết, hết. เอาเลยเออมันแต่มันออกอีกนะหนึ่งสี่มันแป๊บเดี่ยวพี่น้องเลยต่อน้อยๆนี่เลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์และกกดติดตามใน่เด้อพี่น้องเด้อ

Đọc nhảy, đọc nhảy Đọc nhảy thì nó không bựng nó Chỉ nhảy có màn đấy nè nhảy sụp khuôn thì nó người ừ, cái mà cái mà hả ừ. นเหรนนี่โ้ล่นกฮอนฮอนฮางปวกเลยนี่น้องไงปีกายนี่ก็ออกไงนี่พี่น้องเลยปีนี้เที่ยวเบิ้งคู่มือเลยมันนี่เนี้ออกโอ้โหเถอ mọi người mà còn nhảy đấy nó nha nó bóng nhảy nó bóng nha bũ bà nha nó bóng nha nó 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 bóng nha nó bóng nha nó Ô oh, nhào nhảy thằng nhảy thằng nhào <laughs> นี่โอ้ตัเต็มกะละมังน้อยน้องเอ้ยามเต็มกะมันบ่ได้น้เนาะงเนาะสเฮ็ดโอมนิ่มเพิ่นดีใจเด้เฮ็ดใหญ่ sẵn ồn khắc thì nó ngơi bẹp này Ôi, nhào, nhào.

มองน้ามุมเนาะส่วนเราเห็นอีกแล้วพี่น้องเลยโอ้โหโอ้ต้องเผื่ออันนี้กะเมื่อจักบดออกลายคนนี้กับจักพี่น้องเลยไปหาเราเด้อพี่น้องเด้อไผปหัว่าเอพวกบ้านดอกยางออกว่านใดฮะ หาลูดออกเร็วสวนเรได้ไปหากันยังได้กินทำทำพิษออออยู่หน้าขนำเลยหมดหมด นี่เห็ดเฮาพี่น้องนี่พี่น้องงามเลยเห็ดเฮาอันนี้ยอดเหล้าพี่น้อง